ครับ เฮ็ดเถียงนาใหม่เรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งเถียงนาน้องมานุ่ง วันนี้เฮ็ดเถียงนาใหม่แล้วก็เลยมาเจาะน้ำบาดาลเฮ็ดโซล่าเซลล์ เฮ็ดโซล่าเซลล์ โซล่าเซลล์สามแผง มาเบิ่งว่าน้ำมันสิไหลแฮงบ่ สามแผงใส่ซับเมิร์ส ซับเมิร์สหน้านิ้ว สิมันนิ้วครึ่งเลย แล้วเบิ่ง มันสิไหล มันสิแฮงส่ำใด แผงโซล่าเซลล์สามแผง คุณภาพของน้ำมันสิพอใช้บ่ แล้วสิไปเบิ่งปลายน้ำ ต่อไปใส่พู้นล่ะ หลังเถียงนา ปลูกต้นบักฮุ่งน้อย ลอง น้ำเฮามันดีส่ำใด นี่ล่ะ โซล่าเซลล์ น้ำ
เนาะ น้ำ
แต่ว่าเนี่ย นิ้วหนึ่งเอาไปนี่เนาะ แม่นบ่ โซล่าเซลล์นิ้วหนึ่ง มันมานิ้วครึ่ง มันเป็นนิ้วหนึ่ง แต่ว่ามันแฮงส่ำใด นี่ล่ะ น้ำไหล น้ำไหลออก แต่ธรรมดาละมัน เพราะว่ามันใส่แรงเดียว ใส่แรงหนึ่ง โซล่าเซลล์แรงหนึ่ง โอ้ สมาชิก เอาแบ้มาฆ่าสู่หมูกิน แบ้มันบ่แข็งแรง เนี่ยแบ้ มันบ่แข็งแรงเลย เอาไว้โดนมันก็สิจ่อย เลยมาชำแหละสู่หมูกิน แผงโซลาร์เซลล์สามแผง คุณภาพน้ำก็ไหลส่ำนั้นแหละ เพราะว่างบประมาณมันก็ 20,000 29,000 29,000 29,000 สามแผง ก็ยังดีว่า มันบ่ได้ใช้ไฟฟ้า บ่ใช้ อันนี้เฮ็ดทีเดียวแล้ว คุณภาพ เดี๋ยวนี้ใช้ไฟอยู่เท่าไหร่นี่ บ่เคย อันนี้คือกัน บ่ฮู้ว่าผู้ใช้ผู้เฮ็ดก็ได้บ่ฮู้ คุณภาพ เบอร์โทรเขาเจ้า โซลาร์เซลล์ แผงนี่อยู่ในประมาณ 300 กว่าวัตต์แต่ละแผง มัน แต่แผงตัวหนึ่งมัน 400 กว่าเด้ วัตต์มัน อันนี้มัน 300 กว่า ก็ธรรมดาละ คนราคามันส่ำนี้ มันก็จะได้ส่ำนี้คือว่าน่ะ ครับ เอามาเบิ่ง เอาให้พี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งว่างานเป็นจั่งใด สภาพของน้ำไหล ดี ดี ดีกว่าใช้ไฟฟ้าคือว่ามันเสียเงินทีเดียวจบ บ่ได้เสียหลายเทื่อ
โอ้ย บ่ได้
ระบบน้ำเลย ถือว่าใช้ได้ดอก เพราะว่ามันระบบน้ำมันถือว่าบ่ได้เสียอีก เสียแล้วเสียเทื่อเดียวจบ เบิ่งตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ